สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง 13 พฤษภาคมถึง 10 มิถุนายน 67 ในแง่มุมของการงานการเงินความรัก ตัวเลขโชคและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวตนของชาวกุมภ์ คุณนั้นอาจจะเดินเหินช้าไปเยอะ หรือช่วงนี้พยายามไม่ควรจะขับรถเองนะครับ อาจจะเพราะว่าสายตาไม่อำนวย และช่วงนี้คุณมักจะงดการบุกตะลุยเข้าไปนะครับและให้คนอื่นทำงานแทนคุณมากขึ้นหรือให้คนอื่นขับรถให้คุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของจิตใจของคนกลุ่มนั้นนะครับ คุณชาวหม้อน้ำเนี่ยชอบคบหาสมาคมไปทั่ว มีพลังทางสมองที่มันยอดเยี่ยมสร้างความสมดุลให้กับคนรอบข้างได้ไปอย่างดี หรือพูดง่ายๆว่าหากคุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็คุณสามารถแบ่งปันจัดสรรผลประโยชน์ได้อย่างลงตัว ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์ความสามารถพิเศษของชาวกุมภ์ สิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของชาวกุมภ์ก็คือ คุณรู้จักเทรนด์เป็นอย่างดีคุณรู้ว่าเทรนด์แนวนี้จะมาเมื่อไหร่แล้วคุณหาจุดลงตัวของผลประโยชน์ที่มันเข้ากับเทรนด์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าคุณเข้าใจปัญหา ว่าสังคมในช่วงนั้นต้องการอะไรคนรอบข้างต้องการอะไรต้องการได้อะไรต้องการมีความสุขด้านไหนพอใจในสินค้าแนวไหน และคุณก็สามารถที่จะ support ในสัดส่วนที่มันพอเหมาะพอเจาะ คุณมีความสามารถในการเลือกทางเลือกที่มันถูกต้องและสามารถตอบสนองต่อความต้องการต่อการแก้ไขปัญหาของสังคมนั้นๆหรือมวลชนนั้นๆที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องได้เป็นอย่างดีนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของมุมการงาน การงานสำหรับชาวหม้อน้ำนั้น ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด คุณเหน็ดเหนื่อยในการผ่านความสำเร็จในเรื่องของการงานสร้างงานได้อย่างเป็นปึกแผ่นและมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเอง คุณสามารถสร้างธุรกิจหลากหลายธุรกิจฉะนั้นคุณจึงมี ผลประโยชน์ที่มัน หลายส่วนหลายใบหลายตะกร้านะครับฉะนั้นเรื่องของงานเนี่ย จึงไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยนั่นเองเพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยเบื่อ คุณอาจจะเลือกทางเกษียณหรือผ่อนมือในการทำงานมากยิ่งขึ้นวางมือให้คนอื่นทำแทนมากยิ่งขึ้นเพื่อคุณจะได้มีเวลาไปพักผ่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวกุมภ์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้การตัดสินใจของคุณในการเลือกทางเลือกในการมองปัญหาในการมองโอกาสทางการตลาดเนี่ยถูกต้องตลอดไปนะครับและสามารถรู้เทรนด์แห่งอนาคตที่ดีและตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภคกับความต้องการที่ยังขาดอยู่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับเรียกได้ว่าคุณไม่อยากมองผิดว่าอย่างนั้นเถอะ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงินของชาวหม้อน้ำกันบ้าง ในเรื่องของเงินสดในมือนั้นนะครับ ชาวกุมภ์มีความสามารถที่จะหาเงินได้ตามแผนที่คุณวางไว้ในใจ วางแผนไว้ในระยะยาวได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าชาวกุมภ์นั้นนะครับรู้เทคนิควิธีการนะครับในรูปแบบบนดินและใต้ดินเป็นอย่างดีนะครับคุณมีวิธีซิกแซกมีเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบในการหาเงินเข้ากระเป๋าได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับมันจึงทำให้ชาวกุมภ์นั้นเอาตัวรอดได้โดยตลอดในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับชาวกุมภ์นะครับเพราะว่าชาวกุมภ์นั้นนะครับวางรากฐานทางผลประโยชน์ด้านการเงินไว้อย่างดีแล้วนั่นเองนะครับคุณจึงสามารถที่จะหาช่องทางในเรื่องของการหมุนเงินได้หลากหลายช่องทางนั่นเองนะครับไม่ว่าตัวนี้จะตีบตันนะครับแต่ก็ยังมีช่องอื่นหรือตู้อื่นเนี่ยที่มันสามารถทำเงินทดแทนไปทดแทนกันมาได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องของเงินหมุนเวียนและสั้นๆนั้นนะครับของชาวกุมภ์จึงไม่มีปัญหานั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวกุมภ์คืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้ผลประโยชน์ทางการเงินของคุณมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ และไม่ใช่โตเพียงแค่ตัวเดียวนะครับอยากให้โตในหลายๆธุรกิจที่คุณเข้าไปทำอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ สิ่งที่เป็นปัญหาของชาวกุมภ์ในเรื่องของความรักก็คือ หากคุณมีความรักที่ดีเนี่ยหรือคุณทำอะไรที่มันโดดเด่นมีชื่อเสียงมากๆเนี่ย คุณมักจะถูกชาวบ้านชาวช่องอิจฉาริษยาหรือมีนางมารร้ายนะครับหรือนายมารร้ายเนี่ยมาขัดแข้ง ขัดขาผลประโยชน์ของคุณนะครับอันทำให้คุณต้องเดือดร้อนเรื่องของความรักหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งหากชาวกุมภ์ที่ยังมีตบะไม่กล้าแข็งหรือ มีกิเลสตัณหาในใจเยอะอยู่เนี่ยก็อาจจะเผลอไผลไปกับตัวยั่วตัวกวนตัวอิจฉาริษยาเหล่านั้นนะครับอันทำให้ความรักของพวกคุณถึงคราวบ้านแตกได้โดยง่าย ฉะนั้นคุณควรจะต้องปล่อยวางให้จงได้นะครับมิฉะนั้นแล้วหากคุณไม่ปล่อยวางและเผลอไผล หลงไหล เคร่งเครียดกับการติดฉินนินทาเหล่านี้ มันก็อาจจะทำให้ความรักของพวกคุณย่ำแย่ลงไปอีกด้วยนั่นเอง อันถ้าใช่ดีนะครับได้รับเรื่องร้ายๆมาหรือ คำนินทาว่าร้ายต่างๆนินทากะเลต่างๆเนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับรับฟังมาแล้วก็ให้มันทะลุออกไปอีกข้างหนึ่งนั่นเอง เพียงแค่นี้ความรักของพวกคุณก็จะดีมากกว่า เดิมนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวกุมภ์ปรารถนาคำตอบก็คือ หากความรักในก่อนหน้านี้หรือความรักครั้งแรกของคุณล้มเหลวนะครับแต่คุณอยากให้ความรักครั้งที่2หรือครั้งต่อไปของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จดีๆอย่างใจที่คุณต้องการอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวกุมภ์ชาวมะนามว่า พวกคุณนั้นเก่งในการวางรากฐานแห่งผลประโยชน์ ในระยะยาวได้ดีมากๆสร้างความสมดุลสร้างความลงตัวในเรื่องของ ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินหมุนเวียนในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ การเงินการงานได้อย่าง สมเหตุสมผลและได้อย่างลงตัวที่สุดนั่นเอง เรียกได้ว่าพวกเขาทึ่งในความเก่งของชาวกุมภ์ประมาณนั้น มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวลัคนาและราศีกุม โชคลาภของคุณมาจากการที่คุณมีเซนส์ในการบริหารองค์กรในภาพรวมในภาพกว้าง และมีทักษะในการทำงานแบบหุ้นส่วนหรือทำงานร่วมงานกับบุคคลอื่นๆได้ดีได้เก่ง มีความสามารถในการโน้มน้าวในการเข้าสังคมในการผูกมิตรไมตรีต่างๆเนี่ย คุณทำได้อย่างดีเยี่ยม หรือสรุปได้ว่า3ข้อแห่งความสำเร็จของชาวกุมภ์ก็คือเรื่องของในอดีตที่ผ่านมานั้น คุณมีความคิดที่ดีและแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องของการทำเงิน หาเงินได้มากกว่า1ทาง เรียกได้ว่าคุณยิ่งทำมาเยอะยิ่งทำมาหลายๆขาหลายๆทางเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะยิ่งร่ำรวยตลอดอีกด้วย และในประเด็นที่2นะครับข้อที่2ก็คือคุณมีปัญญาที่เฉียบขาดที่เฉียบแหลมในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีบวกกับความเชื่อที่มีแรงผลักดันให้คุณทำมันสำเร็จและในอีกทางหนึ่งนะครับก็คือคุณนั้นวางรากฐานผลประโยชน์อย่างยาวนานได้ดี วางแบบมีอุดมคติที่ดีบนพื้นฐาน ที่ต่างฝ่ายต่างวินวินในผลประโยชน์ทั้งคู่นะครับทั้งตัวคุณและกลุ่มลูกค้าของคุณกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าของคุณหรือ dealer นะครับหรือหุ้นส่วนต่างๆที่มากับคุณนั่นเองเรียกได้ว่าเมื่อคุณจัดแจงทุกอย่างอย่างลงตัวแล้วแล้วก็ความสำเร็จและโอกาสอันดีและโชคลาภอันดีก็มาสู่คุณชาวกุมภ์อย่างแน่นอน มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชค ดาวที่เด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีกุมภ์ก็คือเลข 9 เลข 2 และเลข 0 จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีกุมภ์ดูดวงช่วง 13 พฤษภาคมถึง 10 มิถุนายน 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ